สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอา FC ครัวลุงเด่น Family นะคะ วันนี้น้องฝ้ายจะพาไปเอาบุญบ้านป้าเล่า บ้านผู้สาวนางเอกสาวของลุงเด่นค่ะ พี่พิมพ์ เดี๋ยวมื้อนี้บุญบ้านป้าเล่าเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันนี้วันที่ 17 วันนี้สิเอาบุญพาไปกินลาบซี้นจ้า ไปไปไป เดี๋ยวถ่าหญิงดาแป๊บนึงนะ มารับหญิงดาค่ะ จากบ้านลงหวายไปบ้านป้าเล่า กับบ่ไกลนะคะ ประมาณโล บ่ถึงโลก็ได้ ประมาณ 800 เมตรจ้ะ มีหน้าโรงเรียนบ้านลงหวาย แล้วก็สิเป็นเส้นทางไปบ้านป้าเล่าจ้ะ หมู่บ้านติดกันเลยค่ะ จ้า ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพี่พิมพ์เลยเนาะ จ้า เดี๋ยวมื้อนี้น้องฝ้ายสิพากินจุ จุ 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 <laughs> จุบ้านพี่สาว สาวสาวกินจุ ไปจ้ะ จ้ะ จากบ้านโรงเรียนบ้านลงหวายมา ขับรถมาแป๊บเดียวค่ะ บ่ถึงนาที น้องฝ้ายก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ก็เป็นข้างหน้านะคะ สามแยก อันหนึ่งไปดงมหาวัน อันหนึ่งไปบ้านป้าเล่าเนี่ยจ้ะ เส้นหลักที่เฮาขี่ไปนี่คือเป็นเส้นบ้านลงหวายนะจ๊ะ นี่เลี้ยวขวามาเลย จะมาเอาบุญบ้านผู้สาวแล้วนะจ๊ะ ไปกันจ้ะ มาเลย มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เอาคือมืดแต่ว่า ถึงแล้วค่ะ อ่ะ ลงรถเลยจ้ะ ไป น้องฝ้ายหิวข้าวแล้วจ้า มาเอาบุญมื้อนี้ มากินข้าววันมื้อเลย มากินบุญบ้านป้าเล่า ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นบ้านผู้สาวนางเอกผู้สาวลุงเด่น มา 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 มาเบิ่ง สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังเนาะ
สวัสดีค่ะ แม่สิซายข้าว
สิซายข้าว
บ่แม่นซายดอก เทใส่กล่อง
เทให้ฟังเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆถ่ายคลิปได้นี่
ข้าวเหนียว
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอีหยัง
ถ่ายคลิปอีหยัง ก็ถ่ายคลิปครัวลุงเด่น Family ไปไสเนาะ นางเอก มาไป
มันถามหานั่นหั่น
มันถามหาอีหยัง
ถามหาผักกำปืน มันบ่มี
โอ้ เบิ่งเบิ่งผู้สาวเฮ็ดอีหยังสู่กินเนาะ
โอ้ย
อากาศเย็นกับอากาศร้อนนี่ ซื้อน้ำแข็งมา
อากาศเย็นๆ กินน้ำแข็งเย็นๆ
ผู้สาวมาแล้ว
มาเอาบุญกฐินเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าขางหนึ่งสีทุ่ม มื้อนี้มีจุบ่นี่ มีจุบ่ บ้านป้าเล่ามีอยู่เนาะ
ถามยายดูมีบ่
มีจ้ะ
เช้าคือบ่มา
เอ้า มื้อเช้าติดธุระ ธุระฉุกเฉิน ฉุกเฉิน
ตามมากินบ่เข้า
ว่าถ้าหากินจุ แม่ว่ามี สิซอยบ่
มีเมนูเยอะ
มื้อนี้น้องฝ้ายสิกินจุจ้ะ น้องฝ้าย ฝ้ายลองมื้อนั้นแล้วอยู่หน้าบ้าน ผ่าน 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 มื้อนี้บ่พลาด มาเบิ่งมาเบิ่งคุณแม่ตำส้มตำเพิ่น เกลือส้ม นี่ บักเซนบักฮุงนี่ป้านเท่านี้ บักฮุงเฮิมเออบักฮุงเฮิมมาสั่นบักฮุงเฮิม
เพิ่มใส่กับปูดอง
วันมีหอยอีกกระปูอีก ของโปรดน้องฝ้ายเลย นะ กะสิ มันกะสิมืดๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอันอากาศเย็นเนาะมันกะสิมืดเร็ว
เพราะว่าอันไฟมันมืด
แล้วเขาเบิ่งอีกกระปูด้วยแม่
ปูนาจ้า
อัน
พริกแห้ง
คุณแม่ใส่พริกแห้งป่นไปนำ กำลังเคยเห็น หอมมาจ้าน้องฝ้ายหอมเลยได้นี่หอมปลาแดกกับอีกกระปู แบบสูตรตำแบบอันนี้เฮาอีหลีนะแม่เนาะคุณน่ะ
ตำแบบเล่าๆ ตำเล่า
หอมหอมหอมปลาร้าอ๋อนี่บ่แม่
อันนั้นใส่
เอานี่บ่เอา
ดอกกุ้งเลยเนาะเอาสะดุ้งไหมคะ
จ้าเอาข้อสะดุ้งก็ได้จ้ะ อันสาวๆมาฮอดนี่ ลงทุกคนลงทั่วลงลงมือ
เพราะว่าอย่าว่าลงโลกนี่ลงครัว
ลงครัว ลงครัวเป็นแม่ครัว
แม่ครัวใหญ่ด้วยนี่สามแม่ครัวด้วย
มื้อนี้พี่เหมือนสิเฮ็ดยำให้สู่กินจ้ะ
พี่พิมพ์เสียยามสู่กินเด้อ
สามแม่ครัวนะคะ
แกกุ้งพี่ดากับพี่พิมพ์ โอ้ยน้องไปบอกว่าได้ ลวก
ได้ตั้งสติ เข้าไป
พอแล้วพอแล้ว
จังสิล่ะเนาะครัว Family อ่ะตามนั้นมาจ้า
น้องฝ้ายอยู่อะไรนะ
อยู่ครึ่ง
อยู่
เย่เย่น้องฝ้ายพูดชัดแล้ว
ไม่เหมือน
น้องฝ้ายเว้าหลายภาษาหลายมันก็เลยสับสน
บ่เหมือนคนไทยเลย
เว้าไทยเว้าไปเว้ามา อะไรนะ
มันซอด
มัน
มันซอด อยู่น้ำลุงเด่นลุงเด่นกับผ้าบ่อไทยเนาะ อยู่น้ำพอน้ำแม่กับผ้าบ่ออีสานเนาะไปอยู่น้ำมูเว้าเหนืออีกอันนี้มันเลยสับสน
ปนเปื้อ
ปนเปื้อ มูลอาญาเลย
ปนเปื้อหรือปนเป
ปนเปื้อ
ก็บอกว่าถึง
ปนเปไปทั่วที่สัตว์โอ้ยสิปนเปื้อมาถือกันว่าปนเปื้อ
บ่
อันนี้ลวกจิ้มหรือยำ
เอาไปอันซั่วน้ำเย็นนะ
ลวกจิ้มก็ได้ เดี๋ยวแบ่งยำสักหน่อยก็ได้อร่อย
แม่ขั้วหลายแม่ขั้วหลายจักสิเฮ็ดจังได
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องฝ่ายเดี๋ยวทาไปเบิ่งเมนูอันหลายๆอันเนาะแม่พี่พิมพ์กะ อันตำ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 มีน้ำยา น้ำยาไก่ มีจุโอ้มีหลายอย่างจ้าเดี๋ยวทา
เอาบ่มีอันบ่ขาดจุแม่นบ่มื้อ
บ่จัดจุ
บ่จัดจุ
มาโตมาบ้านมาบ้านผู้สาวมักจูสิขาดจูได้ยังไง ฮะโอเคค่ะ
น้องตำบักหุ่งแซ่บๆมาถึงห้องแล้วเหรอมื้อนี้
เบิ่งอย่างกับลงท่านตีมื้ออื่น
ทำยังไงนะ
มีลงทานบ่ มื้ออื่นมีลงทาน
แต่มาหุ้งเฝ้าสีเฝ้าตำเฝ้าไปตูเก่าเอาไปกู้เขา
เบิ่งแต่บ่ฮุงแซ่บบ่แซ่บเบิ่งจาก
ตำไว้แต่ยังมาขึ้นรถ มันเฝ้าแห้ง
ค่ะ
ที่แล้วนี่
ลองมาจับเบิ่งแน่ อันนี้เขาเอิ้น
อันนี้น้ำยา
น้ำยาไก่
ไก่
มีใส่ตีน
กะทิ เออ
เป็นเพื่อนตัว
หอม
เขาเป็นเพื่อนแต่เขาลงเรียนคุย
มาเอาบุญ
เลยถามหาเรา
บุญนี่ยังนี่น้องพิมพ์
บุญกฐินค่ะ
บุญกฐินบ้านป่าเรานะจ๊ะ เอ้าพิมพ์
เบิ่งนานเขากินเขาสิอยาก
อยากแล้วเนาะงามป่านนี้
เนาะ
ผู้สาวบ้านนี้มีแต่ผู้งาม
สาวบ้านนี้เป็นตาสีดาดี
เป็นได้แล้วลองคลิปดีเนาะ จะเฮ็ดลองคลิปดีนะ
เป็นจังซี่ทุกคน
สารพันบ่เราสารพันบ่
เราก็เป็นแม่สองสารพัน
อันนี้แม่กวนไง อันนี้แม่กวนไงเด้เนี่ย
อ่ะปลาหมึกกรอบกินก็ตำบักหุ่งอุ้ยตำบักหุ่งกับใครดีใครดี
กับเมิดเนาะ
เดี๋ยวมาเอาเยอะกับใครอีก
เอามาตำไม่
เขาคือหอดถุง
มาเปิดน้องไฟสิเฮ็ดยำ
เขาก็จะว่าตับได้ถ้วยเลย
น้องอันนี้ก็ออกได้เหรอ
ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ยำกุ้งสด
จะกินยำยำน้องไฟน้องไฟตำเครื่องแล้วนะจ๊ะ ยำสูตรน้ำปลาร้า
ยำปลาร้าของ
มาเอาเลยนะยีดาเธอยั่วอ่ะเธอยั่วเลย
ให้ฉันยั่วเหรอ
ใช่อ่ะใส่มือเลยเด้อ นี่ใส่หอมหอมเขาเรียกว่าหอมแขกจีนเนาะ อร่อย ใส่กระส้ม โอ้ยใส่ผัก ผักอีกอย่างเราเขาเรียกว่าอย่างบอกเจ้าก็บ่ได้แก
ผักชีใบเลื่อย
ผักซี่ไปเรื่อยปะ
บางท่านก็เอิ้นผักหอมปี
หอมหมูปีอ่ะยั่วก่อน
เดี๋ยวยั่วอันให้เครื่องเข้ากันจักหน้อย
มื้อนี้มีทั้งลวกมีทั้งสด
อ่ะมีสำหรับอนุบาลกับสำหรับมัธยม <laughs> ผู้ใดว่ากินดิบเกิน
อ่า
กินแบบลวกไปค่ะ โอ้หอมเนาะถ้ากล่องนี่
อ่ะเลยกินได้ยั่วเลย
เฮาก็แค่เอา ยั่วๆเออโอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะน่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อทุกคนน่ากินบ่ค่ะ
หอมนะปลาแดกบ้านเจ๊พิมพ์กับหอมเด้อสิบอกให้บ้านแท้ๆอันโอ้ลองเบิ่งซะแล้วสัตว์บ่แพ้ยายท่านเลย
คั่วใหญ่เด้อนี่
น้องเบิ่งได้ท่านเลยสิ
อ้าวแล้วเจ้า
โอ้
ตอนก็มี
น้ำน่ะเด้อว่าซั่น
เดี๋ยวเอาหาจานก่อน
จานไหนจานไหน
มาแค่นี้ก็เอาแล้วเนาะเดี๋ยวยั่วหลายมันสิแหลกโพดเอาแค่นี้แหละ ขอจานหน่อยค่ะ
อันกะละมังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กะละมังก็ได้
เซจวกเลย
เดี๋ยวนะเราไม่เห็นที่ร้านซา
เอาไว้นั่นแหละ
เด้อ ตั้งแต่เสียงขวดโคกก่อน
วาดครก
นั่นเด้ ขวดโคกเลย
ว้าว โอ้ลืมเอิญยายท่านเนาะ
น่ากินปะจ้าจ้ายายอันบอกยายอยู่ว่าสิมาเอาบุญมาปลาร้าบ่ว่ายายว่าอัน มาก่อนเลยยายติดประชุมอสมอยู่
โอ้อสมใหญ่
อสมใหญ่ ช่วงนี้อสมทำงานจ้า
ทำงานเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝีมือไปนี่
หอมหอม
ฝีมือน้องฟ้า
น้องฟ้า สามแม่ครัวเขาเป็นผู้ยก
ฝีมือสาวแม่ครัวจ้ามาปะนี้ไปนั่งกินกันเลยจ้า
กินน้ำกัน
น้องฝ่ายอาจจะตำหูอีกแค่โคกก็ได้มึงหันอีแม่ตำไปแล้วเบิดแล้วไป แซ่บเอาไปยังไงทางที่
โอ้ยเที่ยงย่ำเลยเหรอ
หมดเลย
เยี่ยมตับเลย
เกลี้ยงตับเลย
ไม่กินข้าวด้วย
มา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 ชิมยำค่ะ
เลยแซ่บคนนั้นรวย
อยู่วัด
มายายรีบมาชิมยำเร็ว
แต่ว่าหมูฝ่ายเห็นอันนั้นได้ถังแตกฝ่ายเห็นลงท่านถังแตกนะ
กูแต่ข้างกันได้หล่ะเดี๋ยวเขาก่อนหากูแต่ข้างให้ตัว
ขนมถังแตกนะไปกินเด้อไปซิมเด้อ
อะไรเซ่
แซ่บอะไรเซอร์ผลแล้ว
ตามมันขึ้น
แซ่บ มาแซ่บมากินน้ำกันนะคะ
ขอบคุณมันไปได้มือ
แซ่บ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 
ตามมาซะ
แซ่บแซ่บเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันกินป่าดีดีเด้คนละสีแล้วก็กิน
กินหอดยังไงเนาะยังไง
จุจุจุ
มาเบิ่งดีก่อน นี่ละที่น้องไฟ ตั้งใจแล้วน้องไฟว่า น้องไฟผ่านอนุบาลแล้วหญิงดาเธอจัดการเลย
ปลาเธอ
ได้อันน้ำจิ้ม
เดี๋ยวไปเอาดีงัวกันเดี๋ยวไปเอาดีงัวในรถมา
มี signature เอามา
หญิงดาเธอซอยขาเลย หญิงดาเธอมาจูแม่ฉันเอาน้ำจิ้มมาให้แล้ว
เอาช่วยเจ้าภาพจัดเจ้าภาพจัด
เจ้าภาพ
ไปงานได้ก็มีแต่ผู้เดียวนี่ละ
มาเจ้าภาพ
มา
ย่ายฝ่ายได้เป็นคนซอยเด้อ
เอามาล่ะเอาคนชิมกับพ่อเดียว
มือสังหาร
เอา เล็กน้อยนะ
เอาอยากกินตับว่าซ่าเนี่ย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปเด้อที่เขาครัวให้เสียวะ
บ่มีก็ได้น่าจะได้กิน
นะ อันนี้
ท่านน่ะจิ้มท่านน่ะย่ายไป
บ่กินกับแตงเมื่อวานแล้วเพราะว่า
โอ้อัน
จะไปหาข้าวให้รถดูดกินน้ำลำไปด้วยเด้อ
โอ้
หนึ่งสองเบอร์
โอ้ห้องเป็นน้องๆเลยอันนี้คุณแม่จริงๆ อันนี้ตัวแม่
เอาสิไปยี่หลีเจ๊อย่าเพิ่มไปนั่งกินข้าวน้องกันก่อน
มันมีเวียกขาด้วยล่ะ
เวียก
เวียก
เวียกที่อย่างเวลานี่ทุ่มนึง
เอาไม่อยากพลาด โอ้ ขอบคุณอะไรใช่ไหม
จ้า
เก้ห้าแต่ว่าสาวันบาทพี่น้องเฮาเนาะจ้ะ ถ้าบ้านปลาร้ามันเฮ่ห้าจังซี่นี่ล่ะ
บอกให้มาให้มา
นี่ดีว่าลุงเด่นนี่ใครสนใจสั่งได้นี่
แซ่บอร่อย ไปสนใจทักมาได้ค่ะ
ทางไหนทางไหนคุณป้าโห
ขายของเก่งเดี๋ยว
จังสี่ล่ะแม่
แซ่บๆเลย
มาอีดาเธอมาจุ๊สิ
อาดาหอดพอไหม
พริกใส่ลาบกับมีเด้อของลุงเด่น
ขอนี่ก่อนดีกว่า
แซ่บหอมแล้วแม่นะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอหยังคือซีนไหม
ซีนไหม
คืองามเลย
นี่น่ะ
ให้อีดาลองเลย
เนื้ออันเราเรียกอะไรนะ
แม่ว่า
เนื้อแดง
แดงบอก
บ่ฮู้ว่าส่วนไหนนะ
มาฉันจะจับให้
ให้ยายกินจูให้เบิ้งอันนี้ตัวแม่ตัวแม่
เอาตัวแม่ก่อนนี่
นี่
น้องพี่อายได้เด้อ
ก่อนนะ
ต้มเคี่ยแล้ว
โอ้
เนี่ยต้มเรียบร้อย
มีสต๊อกในตู้เย็นเลย
สดบ่
สดบ่สด
จ้า
บ่ ได้ละก่อนเฮา
สดบ่
มาแซ่บๆน้ำกันได้ค่ะ
ให้ยายจูให้เบิ้ง
ยายมาเบิ่งยายมาไปร่อนน้ำจิ้ม
จะสิว่าลูกไผอีก
ซิมก่อน
แม่ไผลูกไผกับเบิ่งเอาเด้อ
ตอนสด
ตอนหน่อยไปบ่นี่แม่
บ่เพิ่นสิยังบ่ได้
แซ่บ
เครื่องบดบ่ปานใด
เคียงบดบ่ค่อยดีเลย
คมดีทบีลุงเด่นไหมแซ่บคัก
ไปต้องอันนี้เนาะโอ้ยเดี๋ยวกันเด้อขาดก็ได้แล้วนี่นางเอกไงเด้อ
โอ้ย
มองขามตั้งโดนแล้ว
อันนี้ให้เป็นนางเอกประจำช่องน้องไฟก็ได้
ได้เนาะแม่เนาะ
น้อง
ผ่านบ่ผ่านบ่
มากินจูอยู่พี่เด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวมีตัวแม่ก็นี่อีกนะ
แม่อร่อยค่ะ
มายิงดาเธอจู้เลย
ยังมีตัวแม่กว่านี้อีกนะแม่ของแม่อีกนะเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยว
ใส่อีกแม่เทเข้าไป
เธอ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ได้หลายแซ่บหลาย
ยิงดาบอลเผาคุก
ผู้ใดบ่แซ่บกับผู้นั้นป่วย
ไปหาหมอ
ในส่วนนี้เธอมันมี3 ชิ้นเองกิน
นางเอกลุงเด่นอ่ะเบิ่ง
ก่อนเอาเดี๋ยวให้ประชันแม่กับลูกกัน
30 เหยียบขั้นตับ
ทอดใจ
มาแซ่บๆน้ำกัน
ลุงเด่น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 แต่นี่แล้วลุง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเรื่องมางานนี่ผ่านอันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างอันเอียงก็อันช้างงามในป่าใหญ่ยังไง
ลุงเด่นผ่านครั้งแล้วน้องฝ่ายก็ได้แต่ว่าลุงเด่นก็คือยังว่าล่ะ ดูแลแม่เนาะ
จ้ะ
คนก็อยากมา
โอ้ยคือ
แซ่บคัก
สิไปไว้บ่เนาะ
ทำหัวจิงดา
ห้องนี้มาขมคือกันเลยแบบ
เอาบอกแตงไหม
เอาแตงแม่สิกลับเอง
แซ่บอีก
แตงปลูกเองด้วยค่ะ
พี่แม่เดี๋ยวบัดนี้เอาบักแตงมา
เอาเด้อฝ่ายเด้อมากินยวดนี่ก็พลาดเด้อฝ่ายเด้อ
แตงมา
นั่งไปต้องกลับ
ลองเบิ่ง
นี่นะสิ่งใหญ่ให้กันแล้ววะ
จุ
ครับ
จูถ้าแม่ไหนเธอบอกจะจุ
เอาเบิ่งเบิ่ง
ตอนนั้นก็ไม่
ของเรียกอะไร
ชิ้นแซ่บ
อะไรเธอจะเอาตับให้ฉันเหรอ
กินตับมาครึ่งหนึ่ง
พาเกินแล้วลอง
ไอ้ลีนี่ป่ะ
อ้าวจูแม่เอาจูจู
ตับหวาน
ครั้งแรก
ลองเบิ่ง
ครั้งแรกได้ชีวิตเลยนี่อาบุญ กัดว่าแม่นำมาบุญบัน อันผู้สาวลุงเด่นอุปเลยนางเอก
นางเอกลุงเด่น
นางเอกลุงเด่น
หาว่า
บอกมันเกี้ยๆเด้อบอกเกี้ยๆเด้อ
หาว่าเป็นมือซ้ายมือขวาลุงเด่น
เลยนะ
เอาเลย
หลอดปะหลอด
หนึ่งสองสามไป
ไป
กองเสียกองเสีย เป็นไง การหวานเลยมันหวานมันกินไง
ผมหวานทานง่ายดีลุงเด่น
ขม ขมจิ้มกับขมดิ
ครั้งแรก
เป็นไง
แตงก็คือหวาน
เป็นตะจิตใจ
เมื่อเธอจะได้กินบ่ละวันนี้
เป็นตะจิตใจปะ มีละไปใส่มันจะบ่ได้พกหลายแกะเกิดกระเป๋ากระเป๋ากันมันหน่อยลง
เขาเรียกยังวะ
กินมันไม่เหนียวเนาะกินมันหม่องใดมันนี่
เพื่อนได้บ่หรอก มองแซ่บแซ่บน่ะ
เพื่อนใดบ่หูมันเหนียวเลย
ย่ำกับมี่
ยำขายบอกแล้ว
เอาไปก่อน มากินอันพระเอกของงานกัน
คือมาตก หมูมากเนี่ย
มามาแซ่บแซ่บกัน
น้ำจิ้มแซ่บนี่เลย
ขมดีอีหลีไฟเลี้ยงๆเนี่ยพกได้
แซ่บจ้าโอเคค่ะเดี๋ยวกินหลายๆอย่าง ครั้งแรก
มาเบิ่งน้ำกัน เอาน้ำพิมพ์ต้นนะตอนใด
ต้องหันไปรุ่นจอยนะ
สมใจอีหลีตัวนี้ ตะเล่เห็นนี่ตะเล่ถือว่าปลาโถ
พัฒนาแล้วเขาพัฒนาแล้วตอนนี้
ผู้สอนสองเชียงมา โอเคค่ะอย่ามานั่งกินพร้อมๆกันได้นะจ๊ะ เขาให้เดี๋ยวไทยค่ะ เอาอีกกระปูไม่ให้ด้วยยิงดัน
มามา เดี๋ยว
ค่ะ
สิ้นนะสิ้นเนี่ยแซ่บเนาะขายแล้วสวยเลยเนาะ เอามาแต่ใส่หมูย่ายซื้อมาแต่ใส่
เชียงรายเชียงราย
เชียงรายเชียงราย
เดี๋ยวจะกิน
เราจะกินร้านอันนั้นคาราบาวคาราบาวแต่
ย่างกล้วยน่ะ
เพราะว่า เพื่อนลูกค้าเพิ่นได้หลายเกินแล้ว
น้ำหมูเด้นน้ำเหมือนกับเต็มมันเลย
ตั้งเอาได้จังได
แสดงว่าไปดูได้เนี่ย
ลูกค้าประจำนะเนาะ
ลูกค้าประจำ
อ่ะไปมากัน
ปูหน้าดอง
ดองเองได้มา
ดองเองได้เป็นดอง
ปักแตงไหมขึ้นหน่อย
ปลูกเองนะจ๊ะ ดูคนปลูกด้วยแล้วก็ดูบักแตงด้วย
ใครปลูก เธอเหรอ
ฉันปลูก
ยายปลูกฉันเป็นคนเก็บมา
เก็บก็ได้เก็บปลูกก็ได้ปลูกฉันเป็นคนกิน
แซ่บเลยบักแตงหวานหวานกินกับอันนี้ก็ดี กินนี่ปู
กินแบบ
สุดแสน
ไม่มีผู้ใดก็กินยังเสือเนาะกินสไตล์เขาเนาะ
ไม่กินแบบเฮานี่แล้วแบบบ้านๆเฮานี่แล้ว
เอาอีกว่าตำหุ่ง
พ่อแล้วแม่
เอาบ่อาจารย์สิกระแสบแล้วได้แม่เพราะหลับมันหลายหรอก
เป็นไง
ร้านเรื่องของฉัน
อ๋อ มิกกี้เมาส์เหรอ
มิกกี้เมาส์ and แมว
มันเล่นกันใช่ไหม มันเล่นกันใช่ไหม มาด้วยจ้าตัง มาลงยางโซ่ มันวัฒนอีกระปู
ฟังมันจะได้
คันเป็นสมัยแต่ก่อนเฮาเอาบุญคือสิม่วนเนาะ ซุมื้อตามสถานการณ์เด้อจ้าเอาบุญบ้านซุมื้อก็เป็น
บุญบ้านเอาแต่ภายใน
เอาแต่พี่แต่น้อง แต่ก่อนคันเป็นสมัยที่บ่มีสถานการณ์ที่ก็นี่เรากินกันม่วนกัน
บ่ดูเฮียนนะ
แต่ละบ้านเปิดเพลงบ่คือกันแล้ว
ตู้จนราคา
ตู้จนราคา ครับ
สิ่งจะแซ่บๆ สิ่งนี้สด
ใช่
แซ่บ ขมพอดี
ขมนัว ขมนัว
ซี้นหวานหวาน
ตับนี่บ่ต้องถามหา หมดแต่เช้าแล้ว หมดแล้ว ตับนี่หมดแต่เช้าแล้ว บ่ต้อง
ได้ตีนใหญ่คืออันของลุงเด่นบ่แม่
ตับ เอาอันไหน
ตับเด้งมาบ่ใหญ่คือของลุงเด่นเลยบ่
บ่เด้อ ได้หน่อยเดียว
ได้หน่อยเดียว
บ่คู่กันจ้ำมาดิ บ่คู่กันกินจ้ำ
ใช่กระปู
ครับบ่
แต่มาถามตอนนั้น
อืม
แบบว่าโรคหูข้อ
อยากตีนไก่ไว้ก่อน
อยากกินไก่แซ่บ เดี๋ยวสูตรก่อนกลับบ้าน
ทางนี้จักว่าสิเป็นเตา มันจักสิสไลด์
มาเด้อจ้า มื้อนี้กะพี่ๆ ป้าๆ น้าอา
มาเอาบุญ
FC ทุกท่านก็มาเอาบุญน้ำน้องฝ้ายกับพี่พิมพ์
อิ่มหนำสำราญกันอิ่มทั้งบุญ
กับพี่ดาด้วยจ้ะ
อิ่มทั้งท้องเด้อ
นี่ก็ขอขอบคุณคุณแม่เด้อที่ให้ สถานที่
สถานที่กับเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ
จ้ะ กับเขาวเฮ็ดทาไว้ เอิ้นแล้วเอิ้นอีกว่าสิได้มาได้จนว่าค่ำ ก็
มาเวลาออกบ้านเนาะ
จ้า มื้อนี้น้องฝ้ายกับอันพี่พิมพ์ขอบคุณพี่พิมพ์ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณยิงดา ขอบคุณตากล้อง มื้อนี้สนุกอิ่ม
ทั้งสนุกทั้งอิ่ม
ได้บุญหลายอิ่มมื้อนี้อิ่มกลับบ้านแล้วก็มื้อนี้น้องฝ้ายกับ ทีมงานทุกคนก็ขอขอบคุณ พี่ป้าน้าอาที่เขามาติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายโอ้ยเพชร
เป็นกำลังใจให้น้องฝ้าย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัว
ค่ะอย่าลืม ค่ะครัวลุงเด่น
หัวบ้าน
ลุงเด่น Family
เอา Family
จ้าครัวลุงเด่น Family นะจ้า
ผิดช่องกันว่าผิดช่องกันเนาะ
จ้านี่ ขอตัวเลยนะจ้าสวัสดีค่ะ
เอาไปกินกันไปยาวๆเรื่อยๆกันไป
จ้าขอนั่งกินไปเรื่อยๆนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ